ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้วันสำคัญของไทยเสนอ วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันที่ 22 พฤษภาคม เป็นวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ 3 อย่างขึ้นด้วยกันก็คือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติหรือเรียกว่าเกิดนะคะ ตรัสรู้คือสำเร็จ ได้ปรินิพพานคือดับ เกิดขึ้นตรงกันทั้ง 3 เหตุการณ์ค่ะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ประสูติ เป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ณ ลุมพินีสถาน เมื่อวันเพ็ญเดือน 6 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 15 ข้ามปีจอ ก่อนพุทธศักราช 80 ปี เมื่อพระนางสิริมหามายา พระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะแห่งกรุงกบิลพัสดุ์ทรงพระครรภ์แก่จวนจะประสูติ พระนางได้พระบรมราชานุญาตจากพระสวามี ให้แปรพระราชฐานไปประทับณกรุงเทวทหะ ซึ่งเป็นพระนครเดิมของพระนาง เพื่อประสูติในตระกูลของพระนางตามประเพณีเดิมในสมัยนั้น ขณะเสด็จแวะพักผ่อนพระอิริยาบถใต้ต้นสาละ ณ สวนลุมพินีวัน พระนางก็ได้ประสูติพระโอรสณใต้ต้นสาละนั้น ครั้นพระกุมารประสูติได้ 5 วันก็ได้รับการถวายพระนามว่าสิทธัตถะ ตรัสรู้ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ณ ร่มพระศรีมหาโพธิ์บัลลังก์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อวันเพ็ญเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 45 ปี การตรัสอริยสัจสี่คือ ความจริงอันประเสริฐ 4 ประการของพระพุทธเจ้า เป็นการตรัสรู้อันยอดเยี่ยม ไม่มีผู้เสมอเหมือน ในชาวพุทธทั่วไปนะคะ จึงเรียกวันวิสาขบูชาว่า วันพระพุทธ อันมีประวัติว่า พระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญเพียรต่อไป ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น ทรงเริ่มบำเพ็ญสมาธิให้เกิดในพระทัย เรียกว่าการเข้าฌาน เพื่อให้บรรลุญาณ ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ หรือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการได้แก่ 1. ค่ะ ทุกข์ ทุกข์นะคะ คือความลำบาก ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ 2. สมุทัย คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ค่ะ 3. นิโรธ นิโรธ คือความดับทุกข์ และข้อ 4 มรรค มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์ค่ะ ปรินิพพาน เป็นวันปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ร่มไม้รัง หรือต้นสาละ ในเมืองกุสินารา เมื่อวันเพ็ญเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 1 ปี การปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ถือเป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั่วโลกค่ะ เพราะชาวพุทธทั่วโลกนะคะ ได้สูญเสียดวงประทีปของโลก เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่และสำคัญของชาวพุทธทั่วไป มีความเศร้าสลดเสียใจและอาลัยสุดจะพรรณนา อันมีประวัติว่า เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้และแสดงธรรมมาเป็นเวลาถึง 45 ปี ซึ่งมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา ได้ประทับจำพรรษาณเวฬุคาม ใกล้เมืองเวสาลี แคว้นวัชชี ในระหว่างนั้นทรงประชวรอย่างหนักค่ะ ชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะคะ ต่างให้ความสำคัญกับวันวิสาขบูชานี้ค่ะ และเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 สหประชาชาติได้ยอมรับญัตติที่ประชุมค่ะ ได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก และเป็นวันหยุดวันหนึ่งของสหประชาชาติ เพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญเนื่องในวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของเจ้าชายสิทธัตถะ กิจกรรมในวันวิสาขบูชานะคะ ในปัจจุบันนะคะมีหลายประเทศค่ะ ให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนา รวมทั้งเป็นวันหยุดราชการ เช่น ประเทศไทย อินเดีย ศรีลังกา สิงคโปร์ เมียนมา บังคลาเทศ อินโดนีเซีย และมาเลเซียเป็นต้นค่ะ กิจกรรมวันวิสาขบูชาที่ชาวพุทธนิยมปฏิบัติ เพื่อรำลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ที่มีต่อชีวิตของเราและสังคมโดยรวม ตัวอย่างกิจกรรมที่นิยมทำในวันวิสาขบูชาค่ะ ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ฟังธรรม รักษาศีล เข้าวัดเวียนเทียนรอบอุโบสถ โดยเวียนขวา 3 รอบค่ะ รอบแรกนะคะ จะสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณ รอบที่ 2 ค่ะ จะเป็นบทสวดสรรเสริญพระธรรมคุณ และรอบที่ 3 ค่ะ เป็นบทสวดพระสังฆคุณ เมื่อเวียนครบ 3 รอบแล้วนะคะ ให้นำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระธาตุเจดีย์หรือพระพุทธรูปในพระอุโบสถณที่บูชาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับวันสำคัญของไทยในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ